น้องๆคะพี่โหลดเกมนี้อะไร มันเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนะคะ เราก็จะลงไปเล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็คืออัปเดตอยู่ ก็คือเป็นยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน ใครรู้ก็มาบอกหน่อย แล้วน่ากลัวมากทุกคน ยังไม่มีผีกระสืออะไรอะไรทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนจับตาดูให้ดีๆ แบบว่า มันมีอะไรมากปะ ทุกคนเขาให้เล่นอะไรก็ไม่รู้ แบบว่า ที่ทุกคนเหมือนผีกระสือมันมาเลย